สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เขต AK Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปิดกล่องรีวิวโมเดลเรือรบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็เป็นเรือลำนี้เลยนะครับผม US Navy Battleship BB-61 USS Iowa นั่นเองนะครับผมโอ้โหก็ จัดมาแล้วนะครับผมกับIowa นะครับผมตัวนี้นะครับค่าตัว ก็ราคา 1150 บาทนะครับผมใครสนใจก็ ไปโดนกันได้นะครับผม นะโอ้โหสวยเลยนะกล่องใหญ่ด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับก็เป็นสเกล1:700นะครับ Waterline นะครับของ tamiya นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องรีวิวดูด้านในกันนะครับ อ่ะ โอเคนะครับเรือลำนี้ก็คงไม่ต้องเกริ่นประวัติอะไรกันเยอะแยะมากมายนะครับผมเพราะว่าทุกคนก็น่าจะพอรู้จักกันลำนี้ดีนะครับ เรือลำนี้ก็เป็นเรือประจันบานที่ใหญ่ที่สุดนะครับในส่วนของทางฝั่งของอเมริกานะครับ แล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยช่วงหนึ่งนะครับเพราะว่า ช่วงนั้นเนี่ยอเมริกานะครับยังไม่ทราบข่าวการมาหรือการมีตัวตนของยามาโตะนะครับผมก็เลยครองแชมป์ไปก่อนนะครับ แต่พอ ยามาโตะ มาเนี่ยก็ตอนนี้ก็ตกบัลลังก์ไปนะครับผมยามาโตะก็เป็นเรือลำที่ใหญ่ที่สุดในโลกแทนนะครับผมอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู รอบๆกล่องก่อนนะครับผมอันนี้ก็เป็น artwork หน้ากล่องนะครับโอ้โหสวยมากนะครับผม ไอโอวาลายพรางนะครับ สีลายพรางนะครับแล้วก็ มีเรือประกอบฉากด้วยนะครับนี่ก็ น่าจะเป็น New Orleans Class นะครับผม รู้สึกว่าเรือลำนี้ผมเคย ทำคลิปMinecraft สอนสร้างด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวก็จะขึ้นให้ดูนะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจว่าลำไหนแต่ว่าน่าจะอยู่ในชั้น New Orleans นะครับ ลำนี้ก็น่าจะมาจากชั้น South Dakota นะครับผมSouth Dakota Indiana Massachusetts Alabama นะครับ เนี่ยสี่ลำเนี่ยลำใดลำหนึ่งนะครับผมเดานะ แล้วก็ ลำนี้นะครับเรือพิฆาตครับน่าจะมาจากFletcher Class นะครับผม หรือ มันอาจจะเป็นเรืออันนี้ก็ได้นะครับ USS William D. Porter นะครับเรือที่เคยเกือบ ที่จะฆ่ารูสเวลต์ถึง2รอบนะครับผมก็เป็นคาราวานเรือนั่นแหละครับที่ คุ้มกัน เรือไอโอวานะครับที่ นายกอะไรนะ แฟรงกินดีรูสเวลต์นั่งไปด้วยนะครับข้ามแอตแลนติกนะครับเพื่อที่จะไปประชุมกันนั่นเองเนาะ นี่ก็ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับด้านข้างนะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็น artwork หน้ากล่องนะครับแล้วก็น่าจะเป็นประวัตินะครับใน BB-61 นะครับ นี่ก็ ไม่มีอะไรครับด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็เหมือน ก็ไม่มีอะไรนะครับผม ต่อมาครับด้านนี้นะครับ ด้านนี้นี่จะมีข้อมูลเล็กน้อยนะครับนี่ก็เป็น Aircraft นะครับผม Vote OS2U นะครับ Kingfisher นะครับ เครื่องบินนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น Full Color Painting นะครับนี่เขาก็จะมีรูปมาให้เราดูนะครับ เป็นรูปที่แบบ ประกอบทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สวยเลยนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ออนดาราวะ ซุรุงะ คุ ชิซุโอกะเหมือนกันนะครับ Japan นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ number 616 นะครับผม ด้านหลังก็ ไม่มีอะไรมีมอกมานะครับ ขนาดกล่องก็ค่อนข้างใหญ่นะครับผมเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันกับ ตัว น็อตแคลของเรานะครับผมนี่ ขนาดกล่องก็ เดี๋ยว ใหญ่กว่านะครับ นะเพราะเรือมันลำใหญ่ใช่ไหม แล้วก็ นี่ด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับผมถ้าเปรียบเทียบกันประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกันดีกว่านะครับให้ตื่นเต้นเหลือเกินนะครับ ก็เพิ่งจะมาเปิดดูพร้อมท่านผู้ชมนะครับผมโอเคครับ เราไปเปิดดูกันเลยดีกว่านะครับ ตาม ไม่ต้องใส่ดนตรีนะครับ <laughs> ร้องสดเลย โอเค ว้าว อันนี้อะไรครับเนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มาดูกันที่ ถุงแรกนะครับผม โอ้ถุงนี้นะครับ เป็น body นะครับผม body เรือเป็นแบบ ประกบซ้ายขวานะครับ2ชิ้นแล้วก็ มี แผ่น แมวน้ำ waterline มาให้นะครับ แล้วก็มี decal ด้วยนะ <coughs> มาดู decal นะครับผม เอาเดี๋ยวปิดทำไมมันมองไม่เห็นนะครับ นี่ decal นะครับ ก็จะเป็น decal ธงชาตินะครับผม นี่ ธงให้มาถ้าเป็นธงชาติ นะครับ ให้มาสองรูปแบบนะครับ มี action 2แบบนะครับ แล้วก็2ขนาดนะครับผมนี่ให้มาอย่างละ2ขนาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นธงราชนาวีอันใหญ่อันเล็ก แล้วก็ action ธงนะครับ ที่เป็นแบบ อะไรอะพลิ้วไหวนะครับผม แล้วก็ แบบอันเล็กนะครับผมมันไม่แน่ใจว่าเป็น decal เป็น แบบเป็น decal หรือเป็นสติกเกอร์นะครับผมนะ แล้วก็ธงอันนี้นะครับ ภาษาบ้านเราเรียกว่าเรือธงอะครับ เป็นเรือที่แบบเรือกองบัญชาการนะเรือที่มีธงตรงนี้ติดนะครับ จะเรียกว่าเรือธงนะ ผมก็ลืมชื่อแล้วนะครับผม เรามาดู ผมเห็นแอบเห็น detail นิดหน่อยนะครับผมตรงนี้นะ โอ้โห อันนี้พลาสติกมันไม่เห็นนะครับ นี่มันจะเป็นเส้นๆนะครับ เป็นขีดๆเนี่ยเหมือนหน้ากล่องเลยนะครับผม โห detail โคตรดีนะครับ อันนี้ก็เป็น อะไรนะ เป็นฐานนะครับของ สะพานเรือนะครับ พวก ปืนต่างๆนะครับที่จะติดอยู่บนนี้นะครับ นี่แล้วก็ แอบเห็นนี้ด้วยนะครับ นี่ปล่องควันนะครับโอ้โห detail อย่างดีนะครับ ดู ชิ้น part พวกนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าอะไรนะครับ แต่ก็มี detail อยู่นะ ตรงนี้นะครับ สวยเลยนะครับผม โอเคครับ เรามาดูที่แผงต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับ อาวุธนะครับผม เอ๊ะทำไมมันให้ป้อมปืนมา4อันวะผมงงนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูอย่างแรกก่อนนะครับ ป้อมปืนนะครับ สังเกตนะครับ ป้อมปืนจะมีขีดขีดมาด้วยนะครับ นี่คือ detail นะครับ ลูบไปจะสัมผัสได้เลย แล้วก็ แอบเห็นด้านข้างนะครับผมมี บันไดมาด้วยนะครับผม นี่โอ้โหโคตรดีอ่ะ ดีจัดเลยนะครับผม แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพวก part ปืนรองนะครับ 12.7 นะครับผม แล้วก็เรือยางนะครับ เรือชูชีพนะครับ แล้วก็ float plane ครับผม เครื่องบินนะครับ Kingfisher นะครับ โอ้โห detail โคตรดีนะครับ มองด้านข้างนะครับ ถึงจะเห็นนะครับ detail ดีกว่า North Carolina อีกนะครับ เครื่องบินรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ detail คนละแบบนะครับ ผมงงมากเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปตอแบบ MG นะครับผม เป็น 20 มิลนะครับ แล้วก็ นี่ Bofors นะครับผม แบบคูณ4นะครับ เหมือนกับของ North Cal นะ แต่ว่า มันเป็นแยกมาแบบนี้ detail มันดีกว่านะครับผม แต่ว่าผมงงตรงที่ว่าป้อมปืนมันให้มา2แบบนะครับ แล้วก็เครื่องบินเนี่ยให้มา เหมือนกันนะแผง2แผงเนี่ยคือแผงเดียวกันนะครับ เหมือนกันเลยนะ ผมเดาว่าน่าจะเป็นแผงสำรองไหมหรือว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยว รอดูแบบตอนประกอบจริงนะ เราค่อยสังเกตนะครับ แต่ว่าเรือลำนี้ผมก็คงยังไม่ได้ประกอบเดี๋ยวนี้นะครับ เพราะว่างานเยอะนะครับผมก็อีกนานเลยนะกว่าจะได้ประกอบนะครับ มาดูกันที่แผงนี้นะครับน่า มีอะไรไม่รู้ด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวไว้ดูตอนประกอบนะครับ ผม confirm ไม่ได้ผมงงเหมือนกันนะครับผม อันนี้เป็น part เกี่ยวกับConning Tower นะครับหอบังคับการนะครับ เอ้ยทำไมชิ้นนี้มันโดดมาอย่างนี้หว่า ผมงงนะครับ นี่ เนี่ย ทำไมมัน ฉีดมางี้วะ ผมงงนะ แต่ว่าเอาเป็นว่าเราจะไม่ยุ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะหักนะครับผม อันนี้ก็เป็นในส่วนของ deck นะครับ หัวท้ายนะครับ เพราะว่ามันจะมีชิ้นฐานที่ผมบอกไปมาประกบนะครับ เราจะสังเกตตรงนี้นะครับ ว่ามันจะไม่มีลายขีดๆนะครับ แสดงว่ามันต้องมีอะไรมาครอบนะครับผมตรงนี้นะ โอ้ detail ดีมากนะครับ ดู โอ้สวยจัดเลยนะครับ ค่อนข้างคมนะผมว่ามันไม่ค่อยมีส่วนที่แบบว่ามันฉีดแล้วมันเหลือแบบเป็นขอบๆเหมือน North Cal นะครับผมรู้สึกว่าคุณภาพแม่งดีกว่ามากเลย อันนี้ก็จะเป็นพวกฐานปืนนะครับผม พวกฐานปืนนะครับ พวก ปล่องควันนะครับผม แล้วก็ decal นะครับผมอันนี้เป็น decal น่าจะเป็น decal 100% นะครับตัวนี้ เป็น decal ของ เรือ ไม่ใช่ของเรือสิของเครื่องบินนะครับผม Force Plane นะครับ เป็นของกองทัพอากาศนะสัญลักษณ์แล้วก็ ถ้าจะสังเกตตัวนี้จะเห็นเลข61นะครับเป็นหมายเลขเรือนะครับแล้วก็ มีชื่อนะครับนี่ Iowa นะครับตัวนี้น่าจะติดอยู่ที่ท้ายเรือนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างใหญ่นะผมบอกเลยว่าใหญ่มากนะครับผม อันนี้เป็นแผ่นถ่วงน้ำหนักนะครับก็คงไม่ได้แกะนะครับ ให้มาเท่าไหร่วะ2ไหมน่าจะ2นะครับ อ่ะต่อมานะครับอันนี้เป็นอะไรผมก็ ไม่รู้นะ มันคืออะไรครับเดี๋ยวดูก่อน มันคือ Tamiya ทิปคืออะไรวะ น่าจะเป็นแบบว่า อ๋อเป็นทริปต่างๆนะครับนี่มีอุปกรณ์ อ๋อก็เป็นแบบว่า พวกเทคนิคต่างๆนะครับผม เหมือนสอนทำสอนประกอบอะไรอย่างงี้นะ ดีว่ะไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้เป็นโมเดลตัวแรกนะครับที่เป็นของ Tamiya นะ ต่อมานะครับ เป็นคู่มือนะครับผม คู่มือนะครับนี่ก็เป็นอาร์หน้ากล่องแล้วก็ คู่มือเป็นแบบไหนวะอ๋อเป็นแบบ ดึงยาวนะครับไม่ได้แบบว่ากางเหมือนหน้ากระดาษนะ โอ้โหยาวมากเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นประวัติเรือนะครับผม นี่แล้วก็ มีอุปกรณ์นะครับที่ต้องใช้นะครับ อันนี้เขาแนะนำเป็นอะไรเนี่ย อ๋อเป็นซีเมนต์นะครับผมเหมือนกันนะกาวทั่วไปนะครับ อ๋ออันนี้เป็นขั้นตอนนะครับอันนี้มีอะไรเนี่ย ดูโดนซีเมนต์อ๋อตรงนี้แผ่นนี้ห้ามติดซีเมนต์นะครับผมเพราะว่ามันไม่อยู่นะใช่ไหม ต้องใช้กาวร้อนเนาะ ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนนะครับตอนที่1นะครับ2นะครับโอ้โหเยอะชิ้นส่วนน่าจะเยอะนะครับอันนี้ center deck นะครับ center deck นี้เป็นปล่องควันนะครับผม มา ด้านหนึ่งเนาะ ขั้นตอนที่4ก็ นี่ครับ เป็น conning tower นะครับตรงนี้ แล้วก็ นี่ประมาณนี้ครับขั้นตอนที่5ขั้นตอนที่6ก็เป็นปืนนะครับ406มิลนะครับผม Mark 7แล้วก็ เฮ้ยผมเห็นอันนี้มันมีสมอด้วยเหรอ เดี๋ยว สงสัยมีสมอเลยเหรอไม่เห็นทำไมไม่เห็นวะ สมออยู่แผงไหนเอ่ยเดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึงนะครับ เฮ้ยผมแอบเห็นสมอเว้ย แต่ผมไม่เห็นในแผงอ่ะมันอยู่ตรงไหนวะ สมอ อยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึงนะเฮ้ยทำไมผมไม่เห็นซะวะ ทำไมผมไม่เห็นสมอครับอ๋อนี่ไงโอ้นี่อยู่นี่ครับนี่ สมอนะครับโอ้โห detail โคตรดีสมอ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ นี่ก็ประมาณนี้นี่ เจ็ดนะครับ นี่ไงนะครับ โบฟอสนะครับนี่โอ้โห มันเป็น detail ดีมากเลยนะครับแบบนี้รู้สึกดีกว่า North Cal นะครับผม หมดแล้วนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับเอ้ยเอาเรื่องนะผมบอกเลย detail แบบดีอะนะครับอ่ะจบไปนะครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยอันนี้น่าจะเป็นคู่มือ การทำสีนะครับแบบแยกนะครับก็คือเป็นใบสีมาให้เลยนะครับผม โอ้พรีเมียมเอาไปติดแบบติดฝาผนังบ้านนะอะไรอย่างนี้นะ <laughs> อ่ะนะครับนี่โอ้โห เฮ้ยเป็นคู่มือการทำสีนะครับก็ จะมีสีบอกนะครับผมนี่มี AS8 นะครับ AS16 นะครับก็ลองไป search ดูได้นะครับ AS8 นี่น่าจะเป็นสี Blue Navy นะครับที่ผมหานะ มี F XF1 X11 X10 นะครับก็ จะทำสีตามนี้ก็ได้แต่ผมคงจะไม่ทำนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็น สีเครื่องบินนะครับผม การทำสีเครื่องบินแล้วก็ จะมีเนี่ยครับ ship color นะครับมีโค้ดสีบอกนะครับก็จะมี Navy Blue นะครับผม US Navy นะครับ Light Gray นะครับ Matte Black นะครับ Gun Metal Chrome Silver Flat Black Flat White Flat Blue นะครับNeutral Gray นะครับแล้วก็ Metallic Gray เนาะนี่ไงการติด decal นี่ไง decal ชื่อเรือนะครับ รู้สึกจะมีประวัติเรือย่อๆด้วยนะเห็นไหมนะครับนี่ Standard นะครับผม ระวางขับน้ำนะครับ 45,000 ตันนะครับผม ความยาว 270.4 เมตรนะครับกว้างเท่าไหร่อะไรก็37 ประมาณนี้นะครับ maximum โอ้ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็น ข้อมูลด้านหลังก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็หมดแล้วนะครับ ในกล่องก็มีสลักอะไรมาเดี๋ยวไว้ว่างๆไปอ่านแล้วกันนะครับผม หมดแล้วนะครับผมนะ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้แล้วก็ ดูหมดแล้วเนาะก็เดี๋ยวไว้ ว่างๆหาวันว่างๆอาจจะเป็นสิ้นเดือนนี้นะครับไม่ก็เดือนหน้านะครับ ที่จะได้ประกอบนะครับ ค่อนข้างที่จะนานเลยครับ แต่แน่นอนครับว่าต้องประกอบนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเราก็รีวิวไปหมดแล้วนะครับผมก็ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์นะครับผม กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เดี๋ยวในอนาคตเราจะจัดเรือเบิ่มๆกันมาอีกหลายๆลำเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม หูใหญ่มากอะ กว้างมากอะ แค่ฐานนะเนี่ย